โอ้ยผมตื่นแต่เช้าลุง
รู้สึกว่าผ้าใบนี่ยังเล็กอ่ะ
เล็กเหรอ
เล็กพี่
พี่ใจจะไปนอนข้างนอกเนาะ ไว้เหมือนเดิมลุงผมมา
ชื่ออะไร
โอเค
เฮ้ยนี่
เฮ้ยกล้องมันหล่น
จริงๆไม่ถอดเสื้อนอนครับจริงๆเป็นคนนอนง่ายครับ
แอดชิดกำลังจะกางเต็นท์นะครับ
รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกันเรื่องหางยาวเจอกันลุงจิม
สวัสดีครับทุกท่าน
รู้เลยว่าเรื่องหางยาว
เดี๋ยว กางเต็นท์นะครับของบอสนาทีก็เสร็จแล้วเดี๋ยวกางเต็นท์ให้
ติดตับแดง
อันนี้น่าจะใหญ่จริงครับ
ฮะ
อันนี้น่าจะใหญ่ครับ
กระดอกกระเด้แท้
เผื่อเธอเผื่อเธอมุดเต็นท์
ตัวไม่ได้สูงไม่ได้เงาโคตรโคตรแท้
โอ้ยพ่อกัน
เออใหญ่กว่าสองคูณสองเมตร
โอ้
ขอมุดหน่อยนะคะ
โอ้ย นี่ครับเดี๋ยวต้อนรับเคที่คืนนี้ครับผม
ฮะคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ
อันนี้เต็นท์นอน
ล่าสุดที่วังเยี่ยมตอนนี้พี่น้องยูทูบเบอร์เรากำลัง
สี่คน
เตรียมหาที่นอนกันอยู่เนาะ
สี่คนบอก
เนี่ยกางเต็นท์กันเยอะๆเลย
ใช่ครับนี่เรากางด้วยกันเรา
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฮะ
ครับผมจบแล้วครับ
เจอแล้วบอก
ครับ
โอเคครับ เอฟ ซี ครับเราก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับเดี๋ยวเราทำข้าวกินกันนะครับ นี่ครับปู
โอ๊ยจิ้มตาอ๋อยังเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ดังไว้ก่อน
แบบทหารหน่วยเคลื่อนที่ใช่ครับทหารเคลื่อนที่ปู พี่นอนไหน อ๋อใช่ไป
เอ้าคนอยู่นี่เนาะ
โอ้แมวบอกแตง
โอ้ยใหญ่อีหลีเด้เนี่ยใหญ่
บอกแล้วว่าเต็นท์ใหญ่
กว่าพี่
ใหญ่ป่ะ
ใหญ่กว่าดูโครงสร้างไอ้ตัวนี้มานะครับเนี่ย
อ่า ดูเช็คคิดสิ
โอ้ยสิ่งใหญ่เป็นนี่ก็ยกไปเขาล็อกดาวน์มาซะ
ฮะ
ฮะ
เอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวคืนนี้คิดจะเป็นคิดซี่
ฮะ
นี่มันนางพญาเต็นท์นะนี่ ใหญ่เหลือเกิน
ถ้าถ้าไปไปคนเดียวที่แย่เลยเนี่ย
อ๋ออยู่บ้านของเขากลางคนเดียว
เหรอ
เอาแล้วพี่ชัยจะช่วยทำไม
เจ้าต้องดันมาก
พี่ชัยเขาบอกว่าอยู่บ้านเขากลางคนเดียว
ผมกับคนเดียว
จะช่วยทำไม
เออช่วยหน่อยมันจะได้เสร็จเร็วๆ เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยยกขึ้นพร้อมกัน
ปาดปานปานโคดาวปานล็อกดาวมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้มา
เอาเก้า มายกช่วยกัน
โอ้ย
จับไว้จับไว้เก้าจับไว้ จับไว้เก้าจับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสอดเข้าเล็กเอดันไปก่อน ทีนี้มันหลายโผด
พี่ชายต้องให้มันอยู่ตรงอ่าตรงข้องอพอดี
แล้ว โอ้ย เต้น
แบบแบบว่าฝนฝนตกดีบ่คิดสิใหญ่เลยเนาะ
บัว
โอ้ ฝนตกซะแม่
โอ้ย เมื่อนั้นพายุเขาอยู่บ้าน นอนเสยหมดแล้ว
บ่แน่เนาะปูเนาะ
โอ้โห
ตกแน่นอนน่ะ
รีสอร์ทเคลื่อนที่
บ่เกินบ่เกินตีสามตีสี่เอานุว่าตกแน่นอนกำลังรับสำบาย
เนี่ยหลังใหญ่มากนะครับ
โอ้ยเป็นเต้นไอ้นี่ เป็นโดม
อ้าวเอาไก่มาส่งค่ะ
ฝั่งนี้ป้าออนเอาเอาไก่มาส่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอา
โอ๊ยไก่ยังห่องอยู่ ไก่ยังห่องออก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 อยู่
ไปให้ลุงเสือเลยเด้อ
ใช่ล่ะ
ให้ลุงเสือเลยใส่ละลุงเสือ
ได้เท่าไหร่
ได้ไหม
เฮ้ยยังไม่ไม่ได้เหรอ
พี่
ออนกี่บาท
ค่อยค่อยโนโนจัดมาให้แล้วนะ เห็นเห็นบอกเห็นบอกว่าอยากได้ไก่ไงโนก็จัดมาให้แล้วสามตัวนะคะ
กี่บาท
ให้ไม่เป็นไรหนูเป็นคน
ไม่เอาไม่เอา
เอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรเนี่ยก็เห็นบอกว่าอยากได้ไก่เนี่ยไปหามาให้แล้วไม่เป็นไร น้ำใจน้ำใจ
เดี๋ยวไว้พยายาม
ขอบคุณหลาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
พี่ เสร็จแล้วครับ
ๆดูดูที่ตัวไก่น่ะอ้วนหรือเปล่า
โอเค ห้านาทีใช้เวลาในการกลาง
โอ้ใช้เวลาในการกางห้านาทีเองเหรอ
ไก่อ้วนไหมไก่อะอ้วนไหม
โอ้ยหนักแห้งปลาอ่อน
เคที่อยู่ไหนล่ะ เต็นท์นี้นะ
หนูว่าสิปล่อยแล่นเล่นแถวนี้ไหน
เสร็จนะ
บอกว่าอยากได้
มือก็ไม่ว่างครับ
ปล่อยแล่นเล่นแถวนี้เนาะปลาอ่อน
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ จัดมาให้นะไม่ไม่เอานะ
นะครับเต้นก็เสร็จแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เต้นบอสนาที นะครับก็
นะครับผม อันนี้บรรยากาศอันนี้ของพี่นาที อันนี้ของลุงจิม
เอาเนี่ยหนูจะเอาน้ำมาให้แล้วเนี่ย
อันนี้คือเครื่องนอนต่างหากเด้นี่เครื่องนอนต่างหาก <laughs> เครื่องนอนท่านได้มานะ
ป้านันบอกว่ายกบ้านนอกดาวไอ้แบบรถบ้านตู้เคลื่อนที่มาเลย ลุงจิมนะครับแม่ลุงจิม
โอ้ว่ายัง
นะครับ
อันอันของอันของคนใหญ่แม่โคเป็นข้อแม่โค เอาให้คนเบิ่งมันเป็นตัวล้วนไงใจแม่แม่ เจ้า ไปเมาว่าหันประมาณแปดสิบตัวน่ะ เออแต่บอกว่าลุงพลมันอยู่หลายมือว่าสั่นคนเล่นเหมาไหวเลย
อ๋อ
เออเป็นฟาร์มเลยเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติ
กันฝนได้ครับ
ทิศทิศ
ครับ
เต้นเก้าน้องมาให้ลุงเด้อ
เต้นเก้าอันพี่ไส้ใส่อยู่
สุดยอดเลยเท่าไหร่นี่
เต้นนี่มันคือคุ้นๆแน่นอน
ห้าพัน
ฮะ
บอคนละเต้นป้าคนละเต้น
พ่อเต้นมันก็เอฟซีซื้อให้อ่ะ
การเดียวอ๋ออันไอที่ไอที่ซื้อให้อะเต้นเดียวกัน
อันนี้บอก เอฟ ซีซื้อให้นะ
แมน
เอฟซีว่าซื้อไว้เผื่อลงไปนอนบ้านชิดมา
เออเต้นนี่ละ
ในการเป็นบ่
เออเต้นนี่ละ
บอกว่า บอกว่าพอเอาเงินบ่เอาเงินนี่ก็ยัง
ไปเราไปต้องเอาไปเลยแหละ
เนาะ ที่ได้ที่ได้บุญน้ำเพิ่นยี่บ่นี่มากเลย
เออประบุญเนี่ยเอาไก่มาให้พี่
เป็น เป็นมุ้งดำ
เอาเอายกไปให้ลุงเสือเลยเดี๋ยวลุงเสือก็
อันม้วนไฟอยู่ไสครับ ผมขอต่อไฟหนะครับ ม้วนไฟเสร็จ
หลังรถนี่เด้
คนบ้านหนึ่งสายป้า คนบ้านหนึ่งสา ว่าเห็นคนหนึ่ง
นี่ครับผม เสร็จแล้วครับผม
เหลือสองคนมากั้นอื่นมันก็หายไงสองบาท
ป่าที่ไหนอ่ะ
ภูเหล็กไฟ
หายแล้วเหรอ
เอานี่
เต็นท์เอาไว้นอนสี่คนค่ะ
เห็นหยังก็เห็นหมดตัวนี้โอ้เอาผ่าลง
โอ้ยเวลาเวลานอนก็เอาผ้าลงละเธอ
โหดโพ่เนาะเลิศเลิศค่ะโหด เลิศ
ไอ้นุไปไหนเนี่ย
เปิดหน้าต่างเลยพร้อมเด้อเธอ
เดี๋ยวกูมาคั่วกุ้งแน่
เต้นผมโคตรใส่กูยืนหลาย
เปิดหน้าต่างเลยเด้อเธอ
บ้านเคลื่อนที่
แม่แต่เกลือนิดนึง
นี่เปิดหน้าต่างได้ด้วย อันที่เปิดอันนี้อันใหญ่นี่ก็ได้นี่ เปิดข้างนี้ก็ได้
เลิศแต่เท่าใดหนึ่งข้อมื่นมา
ห้าพัน
เออเลิศอยู่แต่ว่ามันมันเป็นอัตโนมัติเนาะ
บอ
ถือว่าเลิศ
เนื้อ
แต่ว่าตอนนี้หาคือหาหาไปกวาดมากวาดมันก่อน
กว่าอยู่เทิงหุ่น
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเออดูเปิดหน้าต่างได้ด้วยพี่ ดูดิ ดูดิ
มาฐานมาฐาน
ถ้าไม่กวดถ้าถ้าไม่กวดมันกวดไม่ได้จะเอาเครื่องดูดฝุ่นไหม
มีป่ะล่ะ เอาจ้ะ
จะง่ายกว่าไม่กวาด
แม่นแม่นแม่นเอาเครื่องดูดฝุ่นมาจ้ะที่รัก
ไปเก็บพวกแมสก่อนนี้มันดูดบ่ได้
จ้าจ้าที่รักจ้าจ้าได้จ้าเครื่องดูดฝุ่นมาเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราดูดกัน
ดูอะไรวะ
ดูดฝุ่น
อ๋อไปจบแต่คอไม่ดีชิด พี่ใจคอไม่ดีเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
โอ้